สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการบ้านเกิดเมืองนอนครับ ช่วงสนทนากับ สถาบันสหสวรรษ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดร.วุฒิพงษ์เทียบจริยวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผอ <laughs> สวัสดีครับ
เห็นอาจารย์ วันล่าสุดตอนไหนนะขึ้นเวทีปราศัย ที่หน้า UN นะใช่
อ๋อ
วันนั้นไปยื่นหนังสือให้ UN
<laughs> ครับ
แล้วก็ตามไปด้วย หน้า กองทัพบก
ครับ
แล้วก็ไปที่ประธานศาลฎีกา
ครับ
ครับ หลังจากนั้นได้ข่าวอาจารย์ว่า ไปพบชาวบ้านที่ปักใต้
ครับครับ
ครับอาจารย์ไปทำอะไรมาบ้างหลัง
ก็ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรา เคยเรียน ท่านผอ.มาแล้ว
ครับ
ว่าครั้งหนึ่งว่าเราตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างมวลชนเพราะเจตนาของเราเนี่ยก็คือการ อะไรนะครับล้างบางการเมืองนะฮะยกเครื่องประเทศไทยซึ่งจะทำได้เนี่ยก็ต้องหมายว่า
ใช่ คำว่าล้างบางการเมืองเพราะว่า การเมืองที่ด้านเลว
ทั้งใช่ครับใช่
ใช่
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามองดูแล้วเนี่ยซึ่งเราอาจจะต่างจากบางกลุ่มหน่อยก็คือว่า
ครับ
วันนี้เราคิดว่าเราไม่ใช่แค่ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณเท่านั้นนะ เราต้องการที่จะล้มทั้งอีกขั้วหนึ่งด้วย
ใช่
<laughs> นะครับคือล้มนักการเมืองทั้งสองขั้วสองข้างเลยนะครับ จริงๆทุกข้างอ่ะทั้งชาติไทยชาติพัฒนาประชาธิปัตย์เราคิดว่าท้ายสุดใครมาก็ตามแต่ก็มาปล้นประชาชนเหมือนกันนะครับ
ที่ผมเติมเร็วเข้าไปคืออย่างนี้ท่านอาจารย์มีอยู่วันหนึ่งนะ
อืมครับ
มีครูบาอาจารย์ระดับผอ.โรงเรียนนี่แหละ
ค่ะ
โทรมาบอกว่าสว บอก พวกเราเนี่ยนะ ที่มาเข้ารายการนะ เวลาต่อว่าครูบาอาจารย์นะ อย่าไปพูดว่าครูเลวนะ <laughs> เพราะจริงๆนะ
<laughs> เข้าใจครับ
คำว่าครูต้องเป็นคนดีแต่มันก็มีอยู่หรอกที่แปลกปลอมคำว่านะ
ครับ ครับใช่ครับใช่
อย่าไปว่าครูเลวอย่าไปว่าพระเลว
อ่า
และแม้แต่ประชาธิปไตยก็อย่าไปว่าประชาธิปไตยสามัญ
อ่า
นักการเมืองก็อย่าไปว่านักการเมืองระบบการเมืองมันเลว
ค่ะ
แต่ให้เจาะจงแยกแยะต่อไปอีกหน่อยหนึ่งอย่าพูดสั้นๆครับว่านะ
ค่ะ ครับครับ
คำว่านักการเมืองเนี่ย
อ๋อเนี่ย
มันเลวยังไง
ใช่ครับ
นี่
คือจริงๆแล้วเนี่ย
พอพูดถึงอาจารย์
<laughs> ของผมเนี่ยเราไม่ได้ระบุตัวบุคคลนะฮะแต่เราคิดว่าโดย โดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้การเมืองเนี่ยไอ้นักการเมืองแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองอะแต่ชักใยอยู่ข้างหลัง
ใช
ที่ผม่เรียกว่าในทุนการเมืองไอ้พวกนี้เนี่ยเข้ามาก็ไม่ได้คิดว่าจะมาดูแลประเทศชาติและประชาชนยังไง
ครับ
ไอ้การเมืองเนี่ยหน้าที่ของมันคือการดูแลให้คนซึ่งเขาหลากหลายและมีความเหลื่อมล้ำสามารถอยู่กันโดยสันติสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนไม่รังแกกัน ทำยังไงแต่วันนี้เนี่ยการเมืองมันกลายไปเป็น
เครื่องมือ
ไอ้ธุรกิจเครื่องมือในการสร้างความร่ำรวยให้กับคนไม่กี่คนไม่กี่ตระกูล
เพราะ พออาจารย์พูดก็ขอยกตัวอย่างหน่อยนะพวกนี้ผมก็อยู่กับการเมืองมาด้วยนี่
อ่า อ่า
แรกๆนะอาจารย์
ครับ
ที่อาจารย์คัดค้านแรกๆนี่ อาจารย์คัดค้านเผด็จการทหารก่อนใช่ไหม
ก็ด้วยครับอืม
แรกๆเดิมก่อนหน้านี้
ครับ อืมครับ
อาจารย์คัดค้านพวกเผด็จการทหาร ต่อมาปรากฏว่าก็มีพรรคการเมือง จากพรรคการเมืองนี่ ถ้าเป็นนักการเมืองธรรมดาเนี่ยมันคนก็พอรับได้อยู่นะ
ครับ
ถ้าว่าถ้ากินกับพอเช็ดปากอยู่ แต่สังเกตอาจารย์
<laughs>
หลังจากพ่อค้ามาเป็นพรรคเองนี่นะ
อ่าฮะครับ
ที่ไม่ได้อาจารย์เพราะฉะนั้นคำจำกัดความที่ว่าการเมืองในทฤษฎีของยุโรปนะ
ใช่ใช่ อืม ก็
กับการเมืองของไทยเนี่ย
ก็
ผมเป็นด้วยกับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยครับคือบางทีเนี่ยก็แยกกันระหว่างนักการเมืองกับคนที่ผมเรียกว่าในทุนการเมืองอะนะ ในทุนการเมืองเนี่ยชักอยู่ข้างหลังแต่วันนี้เนี่ยไปไปมามาเล่นเป็นหนังอะไรนะละครหนังตะลุงหรือว่าไอ้ละครหุ่นกระบอกเล่นไม่สนุกไอ้คนก็อยู่ที่หลังฉากก็มาเล่นเองก็มีนะ
ใช่ใช่
แต่โดยรวมก็คือว่าไอ้จุดของเราเนี่ยเราคิดว่ามันต้องล้างบางการเมืองเจตนาไม่ใช่แค่ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแต่ว่าจะต้องตั้ง ทำการล้างไอ้สิ่งสกปรกโสโครกโสมมเนี่ยนะครับ เราปักหลักไว้แล้วว่าเราจะใช้เวลา 1,000 วันนะครับตั้งรัฐบาลประชาชน ล้มทั้งสองข้าง
ขออาจารย์ได้ไหม
นะครับ
เวลาอย่าไปกำหนด
ครับ เอาเป็นว่าผมกำหนดถูกผิดไม่ว่ากันแล้ว
เพราะ มันจะบีบรัดอาจารย์มากนะ
<laughs> เอาไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าสถาบันสหสวรรษเนี่ยเราปักธงไว้
พันวัน
ว่าเราต้องการ 1,000 วัน
ครับ
ใครก็ตามนะครับ
แต่ประชาชนจะขอมากกว่านั้นก็แล้วแต่เขา
ก็แล้วแต่อันนี้คือที่เราปักธงไว้ครับ
เอาเชิญ ครับ
แล้วในกระบวนการนี้เนี่ยตอนนี้เราจะต้องลากไป ถึงโค้งสุดท้ายของการต่อสู้ก็คือว่าจะต้องเราคิดว่าจะตั้งรัฐบาล มวลรัฐบาลของประชาชนได้เนี่ย
ครับ
เราจะต้อง มีมวลชนมหาศาลที่จะขับเคลื่อนแล้วก็กดดันจนกระทั่งเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ต้อง มหาศาลเท่าไหร่
ตอนนี้เราปักธงไว้ประมาณ 200,000 คน นะครับบนถนนราชดำเนินซึ่งอันเนี้ย
หมายถึงว่าพี่น้อง ซึ่งมาอยู่บนท้องถนน
อยู่บนท้องถนนไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแค่ที่อยู่บนท้องถนนเนี่ย 200,000 คนเนี่ยจะเต็มคลาคล่ำ
64 65 ล้านคนก็ ขอวันเดียว
<laughs> ใช่
มาทำบุญใหญ่แค่
มา แค่วันเดียวสองหรืออาจจะถ้าจำเป็นก็อาจจะ
200,000
2-3 วันต่อเนื่องอะไรอย่างนั้นนะครับก็ประมาณ
ครับ
200,000 คนเนี่ย
อ่า
ไอ้วันนี้เราก็ทำมาพอสมควรแล้วครับคุณสมบูรณ์
ครับ
ท่านผอ.คงจะเห็นนะว่าเราก็ทำคราวที่แล้ว เราเริ่ม หลังจากเราจัดไอ้เวทีสัมมนาอะไรเนี่ย ซึ่งเราก็ได้อาศัย 13 สยามไทยหลายครั้งนะครับ
ครับครับยินดี
เรามาออกรายการ 13 สยามไทยโอ้โหนี่ผมรวบรวมเป็นซีดีนะท่าน
นะ
ประมาณได้1 เล่มอ่ะประมาณโอ้โหนี่เยอะมาก
นะ อาจารย์ อาจารย์ทำเป็นสถาบันเป็นนักวิชาการก็ทำเป็นวิชาการเนาะ
20 ใช่ครับแล้วก็เราจัดเสวนาที่จุฬาที่มสวรังสิตอะไรเนี่ยนะครับก็อีกเป็นอีกเล่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยก็คือทั้งเรียกว่าเป็นกระเป๋าอ่ะนะครับ
นี่มีพ่อท่านสมณโพธิรัตน์ด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ออกกับพี่ไพศาลพืชมงคลนะครับ
ครับ
ออกกับคุณสมศักดิ์โกไสยสุขออกกับคุณพัชชาออกกับอาจารย์อธิวัฒน์อาจารย์ได้ฤกษ์นะครับ
เออ ครับ ผมเพิ่งผม
คุณเมษาอะไรนี่เยอะ
ผมเพิ่งมานั่งกับอาจารย์ครั้งแรก
ใช่ใช่ใช่แต่ <laughs> จะได้คุยกันหลายครั้งตอนนั้นก็ไปที่จุฬาด้วยกันไงครับที่คณะนิติศาสตร์นะครับ
ใช่ ไปจุฬาแล้วก็ปิดไฟ
ใช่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 แล้วนี่ก็คืออันนี้คือนั่งบนไอไปยืนบนหลังคารถไอปิกอัพไปวงเวียนใหญ่ไปโน่นมานี่
ใช่แถววงเวียนใหญ่ นี่ พอตรงนี้ผมนึกถึงนะอาจารย์มีอยู่วันหนึ่งนั่งแท็กซี่
อืม ครับ ครับ
ผมถามเรื่องน้ำมัน
อ่าฮะ
แท็กซี่บอกว่า เป็นคนอีสานนะ
อ่าฮะ
วันหนึ่งเห็นอาจารย์
วุฒิพงษ์
อาจารย์พุทธิพงศ์ สถาบันอะไรอะไรวัดนี่แหละผมถามว่าทำไมนะอยู่วงเวียนใหญ่
อันนี้ ก็ อ่าฮะ
ปลาใส
อ่า
ก็เลยจอดฟัง
อ๋อเนี่ย
เข้าใจเขาว่าเขาเลยถามว่าสว
จะ ดี อ่าฮะ
มันจริงหรือเปล่าว่าบ้านเรามีน้ำมัน
เออใช่ใช่
เพราะว่ารู้มาจากไหนอาจารย์พุทธิพงศ์พูด
ใช่
เขาว่านะ
ครับแล้วเนี่ยเราต้องการไปถึงประชาชนนะ
แต่เขาต้องการนะว่าเขาอยากว่าเออ
ครับ
มีซีดีมีเทปไหมจะส่งไปทางบ้าน
ครับ เนี่ยครับแล้วผมก็ได้ทำตอนนี้เราได้ทำมาเมื่อ
เออ
ปี55เนี่ยก็ประมาณสัก
ครับ
40-50 สัปดาห์เนี่ยก็งานก็เยอะนะครับ
เอา ครับ
แล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ย ปี56เนี่ยเราเชื่อว่าอีก 4-5 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องสร้างไอ้เนรมิต มวลชนให้ได้ 200,000 คนก็ไม่ง่ายเลย
เอา4-5 เดือนเลยนะ
ครับ
เอาเดือนหน้าเดือนหน้าแล้วกัน
<laughs> ก็ค่อยๆบิวไปเรา ก็วันก็ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เราก็มาทำเมื่อวันที่ 21 ธันวาที่ผ่านมาเราก็จัดที่สี่แยกคอกวัวนะครับและตอนนั้นเราก็เอาเทปทำเป็น
ครับ ครับ
VTR ส่งมาให้ 13 สยามไทยได้ออก
ใช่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  ครับ
แล้วก็โอ้เนี่ยอันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณ <laughs> ผอ.สถานีเลยนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยเราได้คนหน้าใหม่มาเยอะเลยเพราะว่าถามบอกเอ๊ะแล้วคุณทราบได้ยังไงเขาบอกเขาดู13สยามไทยคนดูเยอะมากอ่าฮะ
ครับ ครับอาจารย์ เออ วันนั้นก็พูดนะหลายคนนะบอกว่าวันที่เราจะเดินขบวนนะเขาบอกว่า
อ่า ฮะ
เออสงสัยจะไปก่อน อย่างอาจารย์สมชาย
อ่า
อาจารย์สมชายวงเวทนะ
อาจารย์สมชาย
ต้องไปก่อนนะทำไมล่ะ อ๋อตอนกลางวันจะไปดูดนตรี
อ่า
พูดทำนองนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนเย็นจะไปร่วมงานกับอาจารย์วุฒิพงษ์
อ่า
ถัดมาก็จะไปเดินขบวน <laughs> กับแนวร่วมคนไทยรักชาติ
<laughs> ใช่ใช่ เหมือนกัน
พี่น้องเลยหลายคนมาจองโรงแรม
ใช่ใช่แล้วผมก็มาแล้ววันนั้นก็เลย แล้วเราก็ทำเมื่อเดือนมกราก็วันที่19วันเสาร์ก่อนของทาง13สยามไทยที่ออกไปนะครับ
ครับ ใช่
ก็ไปวันนั้นก็ดีครับก็มาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี VTR ให้ดูนิดหนึ่ง
อืม
บรรยากาศค่อนข้างดี
อาจารย์เอามาด้วยเหรอ
เอามาด้วยครับเอามาด้วยเดี๋ยวจะขออนุญาต
เออก็ดีดีดี เอาเลยครับ
ท่านผอ.เปิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เอาเลยครับ
ของเราไปเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าวันเนี้ย ส่วนที่ม็อบเราไม่ใหญ่อะครับไม่กี่ร้อยคนนะครับ ที่สี่แยกคอกวัวตรงอนุสรณ์สถานแต่ว่า
ที่ ไม่ใช่ไม่ใหญ่เพราะว่า
ก็
มันจะใหญ่ตอนที่เป่าแต่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่เป่าแตรเป่านกหวีดตอนนั้น แต่ที่ไอ้ถึงไม่ใหญ่นะครับท่านสว
แต่มี
ผมไอ้ที่ภูมิใจอันหนึ่งเนี่ยก็คือว่ามันเป็นการรวม
คนตั้งใจ
วันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีแค่เสื้อเหลืองนะ
อ่าพี่น้องเสื้อแดงก็หลายคนใช่ไหม
มีเสื้อแดง มี เสื้อเพื่อนพี่น้องเสื้อแดงแล้วก็มีนั่นด้วยคนที่คนหนึ่งเราเลยเชิญขึ้นไฮปาร์คขึ้นปราศัยเลย
นะ
จะเป็นกำนันนะครับ ชื่อกำนันเจตจำรูน
โอ
นั่นเป็นคล้ายๆกับเป็นแกนนำของอีสาน
้
20 จังหวัดอะเสื้อแดงนะครับเสื้อแดงท่านก็พูดแล้วก็บอกว่าเห็นด้วยกับแนวทางเนี่ยต้องล้างบางการเมืองล้างบ้านล้างเมืองเพราะว่าถ้าจะไปล้มรัฐบาลขั้วหนึ่งแล้วเอาอีกขั้วหนึ่งมาบริหารประเทศก็ไม่มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไร
ครับ อ๋อ ใช่ ครับ
ก็เชียร์แล้ววันนั้นก็มีท่านจันทร์ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นเสื้อเหลืองก็ขึ้นเวทีนะครับ ท่านจันทร์นั่นไงครับท่านจันทเศรษโธที่เป็นพระสันติอโศกนะฮะแต่ท่านไม่
ท่านจันไหนนะ ท่านที่อโศกแล้วเหรอ อ๋อ
ได้จำพรรษาที่สันติอโศกนะครับท่านอยู่ข้างนอก
ท่านอยู่อ่างทอง
ใช่ใช่ท่านจันทร์
แต่ปกติท่านจะเป็นคนจร
ท่านก็มาขึ้นเวทีให้
ไม่ใช่แต่คนจรสิ ท่านเป็นพระจร
<laughs> ใช่
นิมนต์ที่ไหนไปที่นั่น
พระพเดชแล้วก็เรา ก็มี พระวินัยที่เรียกหลวงพ่อ
อ๋อหลวงพ่อ
ปฏิจจะ ที่มาจาก
ท่านเป็นสาขาหนึ่งของพระพุทธทาส
ระยองนะครับ ใช่ครับสวนโมกก็เรียกท่านของท่านเรียกว่าท่านว่าจะสวนโมกตะวันออกใช่ใช่ครับท่านก็มาขึ้นเวทีให้
สวนโมกตะวันออก สวนโมกตะวันออก โอ้ก็ดีเลยวันนั้นท่านมาพบผมนะท่านบอกว่า
อ่า อ๋อเหรอครับ
สวสมบูรณ์
อืม
งานอย่างนี้มันต้องพระร่วมด้วยต้องเอาพระนำสิ
<laughs>
ท่านพูดเลยนะ
ใช่ครับ
บ้านเรากับพระหลายสายท่านว่านะ
ใช่ครับใช่
สายพุทธทาส สาย พ่อท่านโพธิรักษ์
อืม
สายหลวงปู่ชาสายหลวงตามหาบัวพระไพศาล
อ่า อ่า อ่าได้
ท่านว่านะต้องนิมนต์มาทุกวัดนั่นแหละ
เออ <laughs> ใช่ใช่แต่ก็ดีวันนั้นก็เท่ากับได้ทั้งท่านจันทร์ใช่ไหมครับแล้วมันก็ได้ทั้งหลวงพ่อปฏิจจะนะครับ
ท่านพูด ใช่ หลวงพ่อวินัย
หลวงพ่อวินัยเนี่ยนะครับก็ได้แล้วพอนั้นเสร็จปั๊บ
ครับ
วันอีก2วันถัดมาก็ไปร่วมกับทาง ของ13สยามไทยชื่ออะไรนะฮะคนไทยหัวใจรักชาติเดี๋ยวนะ
แนวร่วมคนไทย
แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินใช่ไหมฮะ
รักษาแผ่นดิน ครับ
ก็ที่วันนั้น ท่านสวก็คงเห็นผมอะผมก็ไปปีนขึ้นหลังไอ้อะไรนะ10
เห็น
ล้อแล้วก็ตามไปที่
ครับหกล้อหกล้อ
6 ล้อ6 ล้อตามไปที่
ครับ ใช่
UN ใช่ไหมฮะแล้วก็ไป
ก็ดีอาจารย์ speak spoke ภาษาฝรั่งได้เลย
ด้วย ก็ดีก็พอดีจังหวะนั้นก็รู้สึกว่าที่กังวลนิดนึงก็คือเจ้าหน้าที่หมายถึงว่าตัวแทนเนี่ยเขาก็อาจจะ กังวลใจนิดหน่อยว่ามีคนไปเยอะแยะก็เลยพูดภาษาอังกฤษพยายามที่จะให้เขาคลายกังวลหน่อย
อ๋อ อ๋อ ครับ แต่ผมดูผมอยู่ข้างล่างนะอยู่ของเขานี่เขายิ้มแย้มแจ่มใสนะ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนแถวอินเดีย
น่ารัก แล้วครับดีใช่ใช่
หน้าตาท่านนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
คือเขาดีใจเพราะว่าอีอย่างพวกเราเนี่ยเคยไปบ่อย
ครับครับ ใช่ใช่เพราะว่าผมว่าไอ้ตอนที่เราไปเนี่ยบางทีคนหนึ่งถ้าภาษาไทยเขาไม่แข็งแรง <laughs> ใช่ไหมครับเขาก็อาจจะกังวลนิดหน่อยว่าเอ๊ะเรามายังไงคนต้องโอ้โหหลายพันมาถึงก็มีรถมีลามีเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็วันนั้นก็เลยได้พอดีอยู่บนรถก็ใกล้ๆไมค์ก็เลยได้จังหวะก็เลยช่วยพูดนิดหน่อยช่วยแปลช่วยอะไรต่อมีอะไรซึ่งวันนั้นก็ผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่า
ครับ ใช่ ครับ ดีครับอาจารย์ ครับ ครับ
คนมามหาศาลเลย
มหาศาล
แล้วก็ต้องที่ต้องไปเนี่ยก็อยากจะได้ให้เห็นนะครับว่า
แต่
ของเรา sahasavas ท่านสวก็คงทราบ ทาง sahasavas กับ13สยามไทยก็ไม่ประเด็นไม่ได้เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่ามันเป็นการให้เห็นว่าถึงประเด็นไม่ได้เหมือนกันหมดเนี่ยมันเคลื่อนในทางเดียวกันควรจะเสริมกันช่วยกัน
ครับ ก็ ก็เหมือนอาจารย์ไพศาลเลย
ใช่ครับใช่
อาจารย์ไพศาลบอกว่า ดอกไม้แต่ละดอก
ครับ
คนแต่ละสำนัก
อืม
แต่สุดท้ายต้องจับมือกัน
ใช่ครับใช่
อย่างอาจารย์วุฒิพงศ์บอกว่า รออีก 5-6 เดือน 200,000 อาจารย์สาวัตก็บอกว่าไม่เป็นไรอาจารย์วุฒิพงศ์เอามา
<laughs>
30,000
ได้ฮะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดการส่งมาเติมให้เป็น 200,000
ใช่ไหมล่ะ ก็เอาหลายๆคนมารวมกันไง
ใช่ครับใช่
สำนักโน้นสำนักนี้เอาที่นิวเอามาเท่านี้บุษกาย
ก็
รวมกันนะ
ก็อาจจะออกมาคือถ้า
แต่ประเมินเห็นด้วยกับอาจารย์ว่า
พูด